พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโฮเชยาบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 บันทึกว่า ในแผ่นดินนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความรักเมตตา หรือความรู้ในเรื่องพระเจ้า มีแต่การสบถสาบาน การมุสา การฆ่ากัน การโจรกรรม และการล่วงประเวณี เขาหาญหักพันธะทั้งสิ้น มีแต่การฆาตกรรมซ้อนการฆาตกรรม เพราะฉะนั้นแผ่นดินจึงเป็นทุกข์ บรรดาคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นก็อ่อนระอาใจ ข้อคิดจากพระวจนะ แผ่นดินที่นำความทุกข์และความอ่อนระอาใจ 1. แผ่นดินที่ขาดความซื่อสัตย์สุจริต 2. แผ่นดินที่ขาดความรักขาดความเมตตา 3. แผ่นดินที่ปราศจากความรู้เรื่องพระเจ้า 4. แผ่นดินที่เต็มไปด้วยการมุสาและสบถสาบาน 5. แผ่นดินที่มีการฆ่า การโจรกรรม การล่วงประเวณี และเรื่องทำนองนี้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ